สวัสดีครับ ผม Matthewpooju นะครับผมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีนาฬิกามาใหม่ทั้งหมด 5 เรือนเลยนะครับผมวันนี้ผมเพิ่งได้รับนาฬิกา Bucceti มาทั้งหมด 5 เรือน 5 เรือนนี้นะครับมีทั้งหมด 4 สี ก็คือสีเหลือง สีขาว สีดำที่มีเป็น 2 แบบ แล้วก็สี navy blue นะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่เคยสั่งไว้เคยออเดอร์ไว้สำหรับตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วยังไม่ได้ของก็เดี๋ยวผมจะทยอยส่งให้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังสนใจอยู่ ก็สามารถ inbox หรือว่า DM หรือว่าข้อความเข้ามาของผมได้นะครับ ซึ่งนาฬิกา Bucceti นี้นะครับก็เป็นแบรนด์ที่เป็น Swiss made แล้วก็มีความเป็น in-house movement นะครับ ผมสามารถพูดได้เลยนะครับว่ามีไม่กี่แบรนด์นะครับที่เป็น in-house movement จากสวิตเซอร์แลนด์ที่ราคาย่อมเยาขนาดนี้เลยนะครับผม ความพิเศษแล้วก็ทำไม Bucceti มันถึงเป็นนาฬิกาที่ผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในดวงใจของผมเลยนะครับ เพราะว่า Bucceti นะครับเดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆก็ได้ครับผม ซึ่งนาฬิกา Bucceti นะครับดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับจะมีความเป็นกึ่งสปอร์ตแล้วก็เป็น dress watch นะครับผมนาฬิกา Bucceti เราจะเห็นนะครับว่าเขาเก็บงานเดี๋ยวผมเอาเป็นตัวสีขาวให้ดูแล้วกัน เขาจะเก็บงานรายละเอียดทุกอย่างของนาฬิกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ surface อยู่ตรงมุมขอบของนาฬิกา หรือว่าตรง lug นะครับ จะมี finishing ที่เป็นทั้งแบบ matte แล้วก็เป็นแบบ glossy ตรงนี้นะครับ ให้ดูเลย นี่ครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดนะครับ หน้าปัดเป็นแบบ skeleton นะครับ สามารถมองทะลุผ่านจากด้านหน้าถึงด้านหลังได้เลยนะครับ สามารถมองเห็นกลไกทุกอย่างแล้วก็ฟันเฟืองของนาฬิกาได้หมดเลย มันจะเพิ่มความเป็น luxury แล้วก็ดูมีความแบบหรูหราแล้วก็สปอร์ตในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะเห็นได้นะครับว่าสายทุกตัวจะเป็นสายหนังแท้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีสีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ก็จะเป็นสีเหลือง สีขาว สีดำ สี navy blue ส่วนสีดำที่มี 2 สีมันแตกต่างกันยังไง เราสังเกตตรง lug นะครับผม lug ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น lug สีดำนะครับ ส่วนนี้จะเป็น lug สแตนเลสทั้งหมดเลย นี่คือความแตกต่างของแต่ละเรือน Power Reserve นะครับอยู่ที่ 72 ชั่วโมง กันน้ำได้ 3 ATM นะครับ นี่ก็คือเป็นรายละเอียดของนาฬิกาคร่าวๆนะครับ ส่วนการประกันจากทางร้านหรือว่าจากทางผมนะครับ ประกันสากลไปเลย 1 ปีนะครับ จากทั้งช็อปที่ไทยแล้วก็ช็อปในเอเชียทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับสำหรับนาฬิกา Bucceti ตัวนี้นะครับ และสำหรับใครที่ยังสนใจนาฬิกาเรือนนี้อยู่นะครับ ก็สามารถ inbox หรือว่าจะเข้ามาทาง Instagram ก็ DM เข้ามาได้ หรือว่าใครที่มีไลน์ส่วนตัวผมอยู่แล้วก็สามารถทักเข้ามาได้เลยครับ ผม Matthewpooju ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ